ร้อยห้าสิบพันร้ยสองร้อยสี่สิบห้าสิบกสบเจ็ดสิบสบายสบายสบายอีกแล้วสบายสบายนี่มาตรงนี้นะคะหกสิบหกสิบแปดวนสองามนนี้แปดเร แต่ถ้าทิศยาพาเราไปสบายดีที่ขึ้นมาดีถ้าได้นะครับหนึ่งสองสามไปัูจับย่างสามตาเลยครับสองหน่อยพันไป

ไปกินที่นี่นี่เนาะพวกคนพวกคนคนคนเป็นคที่จะทำอะไรก็เป็นไปเลยคนเป็นไปนี่เนาะแบบนี้จะไปน่คุัดูสิเลยสองสามแบบนี้ไปก็ประมนี้เนาะทำไมวะไป่า่าแล้วั้านด้วยแบที่เดียวจะไปติดต่อได้เนี่ยยัง่านละมือด้านหรือช่ใบก็มืงด้านตัว

มันปั้นดีแล้วตัมัน่เนปั้นมันปั้นหมันบบนี้ปั้นแบบนี้ละร้อยยี่สิบพัน ่โอ้ยสบายสบายแบบนี้ยู่สูงกันีสบายสบายสองแสองแจงสองลอยสองลอยแจงสูงก๊อไปยกวไปกอนยาวไปกอนร้อยห้าสิบพัน

อ้าว oh, ันกินน้ำร่อยนึงเบื่อจัดไปขึ้นกินน้ำร่อยค่าสี่แม่นบ่โอ้ยเอิั่งรยคาสิบไหเนี่ยท่าแรกเป็นอะไ่แบสองร้อยพันโอ้ยบาดเจ็บไปยังมาดูหน้ไปัมาดูน้ามาเลอยู่เพื่อเ อีกครับยี่สิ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 ี่สิบยีสิบยี่สิบยี่สิบยสิบยี่สบยีสิบยี่สิบย่สิบยี่สิบ่สิบย้่สยี่สิบยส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 บยยี่สิ่ี่สิบบียียิ่ิบยี่สิยิย่่สิบยี่สิบ